พี่น้องครับตอนนี้เขาสู่การอำเป็ดนะครับ
ปรุงปรุง
ปรุงลาบเป็ดนะครับจานาด แซ่บๆเพื่อเก่านะครับพี่น้องครับ
ที่กระหัวมาที่ขัวเองนี่คือ
บ่ มันจังหอมบ่เรื่องไหน
มันหอม
อันนี้มีแต่ลาบเป็ดผู้ใหญ่ครับเพราะว่าบ่มีรถน้อยครับวันนี้ลาบเป็ดหนูดีบ่มีครับ
มันมีเด็กน้อยครับ กินหวานหนูดีอยู่
<laughs>
อืม
สุดปนสุดปน
สุดคน
โอ้
หนูดี
เห็ดท้อง
อืมหนูดีอยู่กับพ่อได้ลาบให้หนูดีอยู่เด้
เห็ดท้องบ่หมานครับว่าสิขายกับเขาวแล้วครับช่วงนี้ครับ นี่บ่เคยผิดหวังลาบเป็ดจ้านาด
เห็นหยังกับว่าหมาน
<laughs>
มาแนวเดียว
ฟังยัง
ตอนนี้ท่านศีล
ท่านนี้ท่านสินโอ้ยมาไปตานายซะเนาะ
นี่มาหาหมู่หาพวกกันนี่แล้วก็สิมาหาเว้าหาว่าดีละ
เออ
<laughs> กษัตริย์มามาดอกพี่น้องเลย
โอ้เป็นตานายแถบาดนี่
<laughs> อ่ามีนักจิตต่อ
เฮ็ดดีจังบักสัง โอ
นักจิตต่อหมู่ต่อพวกเนี่ยเราล้องมึงกันนะไปล่ำไปรวย
นี่ว่าใจผงชูรสหลายๆคือยังท่านเป่าว่านี่บ่
บ่บ่
จำมงเงี้ยนี่มันมันคือแสบคักแท้มาเด้อ โอ้ใส่ปลาแดก
ขาดก็ได้ น้ำปลาร้าตาคูนง
โอ้ยามนั้นสิได้เป็นแบรนด์เฮาเตียบ่ได้ง่ายเด้นี่
บ่ใส่หลายใส่พร้อนถึงกินแบบปลาแดก
อ่ะไอ้ใส่พอหอมๆบ่
อืมเพราะว่าเฮาลาบเป็ดสูตรป่น
อืมเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ย
สูตร สูตรผู้เฒ่าเกิดโดนนี่
งานบ่
ตัวจะขอรอเอาน้ำผู้เฒ่าได้
อันนั้นสูตรเขาขึ้นเหล่าได้นี่
สูตรเขาขึ้นเหล้า
ลาบ ลาบเป็ดแกบข้อเขียวๆนี่แซ่บค่รับแก
แม นตำข้อใส่น้ำนะ
ครับอันนี้ตำละเอียด
ชิมชิมก่อน
ตำละเอียดเล่นมานี่โอ
ก็บ่ละเอียดดอกเพราะมันแตก
้ โอ้
อืมเสียไปดีวะ
บ่ จะพึ่งเป็นหยังผู้ใดจะพึ่งเป็นหยังครับว่าถ้าได้กินลาบเป็ดหมอนี่ครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปครับน้ำปลาตาน้องใหม่ครับ
เห็นว่าสั่งวัด คุณมีคุณหวาน
แมนแมนครับยุ่มไว้ยุ่มไว้สักวันพี่น้องยุ่มไว้สักวัน ผู้ใดจะพึ่งเป็นหยังครับกับว่าถ้าได้กินลาบเป็ดหมอนี่ครับ
ผู้ใด
มื้อนี้
ได้กินแล้วเด้
มื้อนี้ก็สิได้กินข้าวดอกพี่น้องมื้อนี้เบิ่งท่องแล้วเวลาดีอยู่บ่ยืดเยื้อครับอันใช้โซดายืดเยื้อครับ <laughs> เครื่องติดไว้ครับมื้อนี้เครื่องติดไว้
เครื่องปิดสตาร์ทติดง่าย
<laughs> เปรี้ยวๆครับเปรี้ยวๆมื้อนี้โอ้ย โอ
บ่ได้ฝากรถไว้นี่วะ
้ อุจุเป็นหยังครับเข้าบ้านได้ครับสบายครับ
อันนี้บ่เฮ็ดเผ็ดครับสั่งว่ากินเผ็ดบ่ได้
เอ่ออุจุปาด
กินหน่วยมันกลับเอา
ว่าน่าเสียว่าเป็ดตัวน้อยๆมันสิได้หลายแท้มันไปเอาเนี่ยมาแต่ไสกันบ่แท้
โอ้ยถือน้ำปลาถือเกียร์ไปมันก็
อือ ปาด
ถือบางนาวถือเกียร์ไปมันได้หลายเลย
โอ้อุ้งลุงเลยไปโอ
ได้ครอบค้รัว
ยบางพี่น้องบาง อือหือ
นี่ล่ะไปซื้อโคกอ่างศิลาเมื่อวานนี่ไปทะเลเมื่อวานนี่
เย่
ได้มาตำครอบครัวนี่ละ
โอ้ตามครอบครัวมาเองพร้อม
ครัวใหม่แน่จังน้อยทาน ทานแห้งโพด
ใช่ ไอ้ผักนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาปลาโดเอาปลาโดไม่ขั้นสมพร้อม
ทานไป
ปลาโดที่สองเจ็ด
โอ้ย
โอ้หอม
มึงไปเห็ดกินน้ำกันยังคนละ
หอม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 ครับ
สมง่วงก็ลืมมาให้
งานที่เรา
ง่วงก็ลืม
สมขี้มูกเกิด
สมที่หมกเกิด
ส่วนเร่งรัด
อืม
อ่า
แล้วแล้วเด้ หน้าตา พอได้เนาะ
สวยสวยงามแซ่บป้าลาบเป็ดพี่น้องมาได้ไหมแบง อ่าลาบเป็ดจ้านัด
ขาดขาดขาด
ของแท้พี่น้องไม่ธรรมดา
บ่เฮ็ดเผ็ดตัวนี้